ถ่ายแล้วครับ
สักลายก็สักมาแล้วพี่
เอาเลยพี่เอาเลยพี่
มึงจะถ่ายอะไรกันนักกันนักกันหนา
เขาขอใจว่าพี่ใจกล้า
แท็กหน่อย
มาเจิมกระดาษให้ผม
โอ้ย
หายใจลึกๆนะเว้ย
โอ้ยเสียวแทน โอ้ย อ้าว เลือดเต้ากำไหม อ้าว
หายใจลึก
โอ้ยโอ้ยโอ้โหเลือดโอ้ยก็จะเป็นลม
ๆลื่นป่ะ
โดนเราพี่
ยัง
พี่ทำไมทารุณจังเลยอ่ะหนูพูดเล่นนะเนี่ย พี่แกล้งมันใช่ไหม
ไม่ได้แกล้ง
<laughs>
เอาไอ้ยาบอกให้มันดมดมยาดม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้าผมมาใหม่ครับสอง
เป็นไรอ่ะ
โอ้ยขนลุก
มึงถ่ายทำไมอีฟ
อ๋อ
โอ้ยไม่เข้า
เลื่อน
ตายรถ ตาย
เจาะหูเหรอ
นิ้วมันลื่น
ระเบิดบักใหญ่อ่ะ
เดี๋ยว
โดยได้นำวัสดุอุปกรณ์งานศิลปะมาให้นักเรียนและก็ผู้ปกครองในอำเภอบางเลนจังหวัดนคร